โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connections วันนี้ก็เป็นแสงอุษาอีกเหมือนเดิมนะ ตัวอะไร ทัวร์นาเมนต์ แชมเปี้ยนลีก แชมเปี้ยนลีก แล้วก็ยากมาก โอเค แสงอุษา เราแสงอุษา เมื่อวาน คาคุสึใช่ไหม วันนี้ก็เป็นคิซาเมะมา คิซาเมะไปกับ อุจิวะอิทาจิอ้าว ทำไมอ่ะ คิซาเมะไปกับ คิซาเมะมันเดินไปกับ อิทาจิไม่ใช่หรอ แล้วมันไม่มีไฟขึ้นนะ งงอะดิ งงอะดิ นี่เป็นแสงอุตสาหสะพรึงกลัว ไม่ใช่ว่ะ คิซาเมะไม่มีคู่เว้ย อิทาจิอะ อิทาจิคู่กับซาสึเกะ แปว ไม่มีคู่กับแสงอุษา มีแต่คู่กับน้องชายว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ อิทาจิร่างนี้ก็ต้องไปกับน้องชายร่างนี้ว่ะ ตอนประชุม5ครั้งนี้ คือพออิทาจิตาย ซาสึเกะถึงมีเพลิงไฟใช่ไหม ถึงมีไฟสีดำใช่ไหม ธรณีชีพเพลิงก่อรูป อันนี้เป็นซูซาโนะโอ ต้องไปกับ ร่างนี้ว่ะ อิทาจิกับซาสึเกะ เทวีสุริยา สองชั้น อ๋อ ถ้างั้นไปกับร่างไหนดีวะ ร่างนี้ตามยังไม่ดุอ่ะ มันต้องไปร่างตาดุดุนะ นี่ร่างนี้ตาดุนะ แบบโกรธแค้น โกรธแค้น หลังที่มันไปประชุม5ครั้งนี้คือหลังจากฆ่าอิทาจิเลยใช่ปะ เอาวันไหนดีอะ มันก็มีชีพเพลิงเท่านี้ก่อนรูปอยู่แล้วนี่หว่า ร่างนี้แหละมา โอเค เอาร่างนี้แหละ จะได้ท่านี้ เอา โอเค กดถูกใช่ไหม ไม่ได้กดผิดนะ เดี๋ยวกดไปใหม่ เอา ไปนู่นเลย กดออกมานี่เลย ต้องกด2ทีนะ กดปั๊บ skill ลืมดู skill อ่านจันทา ประคำ ยาสกะ เอาดาบโทซึกะ กับประคำ เอาประคำดีกว่า ประคำใช้ง่ายกว่านะ ประคำยาสกะใช้ง่ายกว่านะ แล้วก็อิทาจิร่างนี้ ซูซาโนโอ โอเค แล้วก็อิทาจิ แล้วก็กดซาสึเกะซ้ำอีกทีหนึ่ง โอเค แล้วก็ random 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 ดอมดอม อย่าเจอตัวโหดมากนะ เฮ้ย แต่โหดได้ มีอิทาจิกับซาสึเกะ <laughs> จำไม่ได้แล้วเล่นยังไงอิทาจิ เอาละแล้วก็กด6แต้ม กดไปเลย ไม่ต้องไปสุ่มอะไรนะคะแนนมันเรียงมาแล้ว random ขอด่านสว่างสว่างหน่อย สู้กับอิโนะปลาดอกไม้ มาการต่อสู้อ้าวทำไมมืดอะบอกขอด้านสว่างเอ้ยยะ ป้องกันจับ โดนจับซะก่อน เฮ้ยซุป นี่นะเลด ซุปหลบป้องกัน เฮ้ยหลบปั๊บ อีโนะเหรอ มันเก่งอย่างเลยเว้ย ซาสกุระสันเอาไว้เด็กมาดิ ซาสึเกะดีกว่า ซาสึเกะดีกว่า เอาไปคาถาเพลิงสองคนเลยว่ะ ปักสายฟ้าดีกว่าปักสายฟ้าดีกว่า ถ้าเป็นท่าไม้ตายล่ะ โอ้ท่าไม้ตายอยู่นี่ว่ะแวบ ใจเย็นใจเย็นหลบ ฮึซุบไปดิ เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว ป้องกัน อ้า ตายแล้วป้องกันไม่อยู่หันหลังอยู่ มันมืดอ่ะอยากได้ด่านสว่างอ่ะ <laughs> อ้างนู่นอ้างนี่ กามุย ตายแล้วตายแล้ว ฮึซุบ อะไรเอามั่งดิโอ้โหประคำยาสกะ ไม่ work เลย ตาย ซาสึเกะออกมาช่วยคุณพี่หน่อย นะ ไอ ซาสึเกะปาดาวกระจายใส่ ฉันจะแปลงร่าง จะวิ่งทุกคนว่าวิ่งใส่โดนไหม เอา อ้าวซากุระร่างจริงนี่หว่านึกว่าซากุระร่างปลอมเฮ้ยโอ้โห ท่าประสาน อ๋อไปกับประคำยาสกะเฮวีสุริยา บึ้ม ดูเลือดละดิ
これが力の差だ。
ยังไม่ได้ลอง skill อะไรสักเท่าไหร่เลย เอาไป เพลิง เน้นเพลิงไปลูกไฟยักษ์ ลูกไฟยักษ์กดค้างแบบไม่กดค้างก็เป็นลูกไฟเท่ากัน มานี่เลยสาวน้อยสาวน้อยเอ้าคุณสามีลอยอยู่ ซากุระไว้เด็ก
頃合いか。
เฮ้ยซึบเทวีสุริยาเป็นไงล่ะเพิง ปักสายฟ้า ดาบพันปักษา ดูเลือดดูเลือดคุณเธอเฮ้ยปักปักปักตามหนึ่ง เอ้ยเอ้ยหลบ แวบ เอาอาจารย์คาคาชิครับ อาจารย์คาคาชิครับ
俺が
นี่แน่
あとは思いし。
ท่าปิดฉากแบบสวยงามอ้าว บ้าไปแล้ว
さっさと呼べ。
เอาไม่มีท่าเดี๋ยวก่อนชาร์จจักระก่อน
やるなら今だ。
จักระไม่นะ มาแล้ว ท่าโอ้โหบ้าบอไม่มีท่าแล้ว
消えてもらう。
เอาไปปัดมือทีนึง ซาสึเกะจัดการ
消えて
ลาก่อน โบร
遅い。
แปลงร่าง
さっさと呼べ。
ไม่แปลงแล้ว <laughs> พลาดท่านี่ไป
これ以上の戦闘はナンセンスだ。
ถึงจะต่อสู้ไปมากกว่านี้ก็ เสียเปล่า สู้กับน้องชาย บ้าบอที่สุด ใช้ท่าไม้ตายไม่สำเร็จนะ เขาไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายใช้ท่าประสาท โอ้ลุงยี่เอาท่าไม้ตายที่มันยิงออกไปของอิทาจิมาดีกว่า มันจะได้ใช้ง่ายๆนะ มั่วตอนที่มันกระโดดมา 3-4 ตัว <laughs> กระโดดมา3ตัว support ซาสึเกะน้องพี่จัดการเห็นนะ นี่แน่เป็นไงล่ะโดนเพลิงของข้าเข้าไป ทำไมท่าเพลิงของมันเป็นอย่างนี้วะ ซาสึเกะ จัดการ มานี่เลย จับ ถ้าจับก็ยากอยู่ ป้องกัน จับ เอ้า หลบ ลดเกาะปาบ เนี่ยพอลดเกาะแล้วมันก็เปลี่ยนตัวไหม ย่อย่อย่อ เปลี่ยนตัวเหรอเปลี่ยนตัวเหรอ1 2 3 4ซาสึเกะ4 5 6ยิงจกยัดไส้
頃合い。
ย่า พันปักษา ถอยหลังเพลิงสีดำเพลิงสีดำอิทาจิออกมา นี่ไง อิทาจิระยะใกล้ของกระผมครับ ท่าไม้ตาย ตึม อ้าวเมื่อกี้มันมีกดท่าอันติได้นะตายไปซะ ท่าของซาสึเกะดีกว่า อ๋อต้องเก็บเกรดใหม่เลยนะ ย่อ มานี่ตาม เฮ้ยซุบ นี่นะ จับปับ อ้าวอ้าวอะไร counter attack counter attack ตามอีก หนึ่งอ้าวหายหมดแล้วดิหมดแล้วดิหมดแล้วดิ บีบให้เละบีบให้เละ โดนพุ่งชน เอ้า กิ้งอยู่แม่งก็ชนได้เฉย กระโดดกีบสังหารตึม เกือบม้าสังหาร บาบอ เฮ้ยซุบซุบซุบเพิงบึ้ม แวบ แวบจับมับอ้าว ทำไมจับไม่ไล่วะ มาเลย มาสิครับ เพิงไปดิ แวบ ซาสึเกะเอาอิทาจิเอาอิทาจิมาดีกว่าไหม เอาไปเลยโดนท่าติดท่าไม้ตายเฉยปุ่มเบิ้ลปุ่มเบิ้ล ปุ่มมันเบิ้ลครับ <laughs> ปุ่มมันเบิ้ลครับขอโทษด้วย เอาไปลุย อ้าวไม่โดนพลาดแล้วผม พลาดแล้วผม เอาหมดอีกแล้วว่ะหูเอ้ย ได้เลย ระเบิดพลัง มา ซูซาโนโอ ซูซาโนโอของ อิทาจิ เลยไม่ได้ใช้ท่าสามประสาน
これ以上の戦闘はナンセンス。
ถึงจะต่อสู้ไปมากกว่านี้ก็เสียเวลาเปล่า อะไรวะ อิทาจิภาคนี้ไม่มี เงาคาถาเงา คาถาเงาของอิจิภาคนี้ไปอยู่ที่อาจารย์ คุเรไน <laughs> ทุกที่มันจะมีอีกานะเป็น เสกเงาหรือว่าต้องเล่นเนื้อเรื่องก่อน ด่านนี้ต้องชนะ ไม่นั้นเราแพ้ อิทาจิก็มีสองท่า โอ้โหคาถาลูกไฟยักษ์นี่แน่ลูกไฟยักษ์ของอิทาจิ แล้วก็ถาเพลิงอ๋อเป็นแบบพุ่งเข้าใส่เว้ย ที่จริงอิทาจิยืนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็ได้นะ ยืนยิงไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ <laughs> ก็ชนะแล้วจะว่าไป มานี่เลย ท่านผู้เฒ่า ท่านผู้เฒ่าปื๊ด ท่านผู้เฒ่า เฮือ เปลี่ยนตัวเก่งเปลี่ยนตัวเก่ง เปลี่ยนตัวเก่งเหลือเกิน จับ ถ้าจับฮิจิไกลมาก หลบวับวับวับ โอ้โหก้อนหิน ท่าไม้ตาย โหอ้าวท่าไม้ตาย เอ็กเอ็กวายมาพอดี นี่ดีกว่าเนตรของอิทาจิ บึม ไม่น่าเอานี้มาเลย เฮ้ยซุบ ซาสึเกะช่วยพี่หน่อยลูก มาเนี่ย จับหมับ หมับ หมับ
さっさと呼べ。
ในเมื่อจับไม่ได้ก็ตายซะ ตายซะ เฮ้ยหลบเกือบแล้วเกือบโดนท่าไม้ตายแล้ว เฮ้ยอย่าพุ่งหลบ
準備 OK だ。
ไม่โดนหรอกว่าไงครับแยกล่างแยกล่าง เอาไปกินเอาไปกินกระถาลูกไฟยักษ์ ซาสึเกะปันปักษา ดีมาก ป้องกัน เตะต่อยต่อยเตะต่อยเตะ ป้องกัน
さっさと呼べ。
แวบจับอ้าวไปกดจับเฉยนี่เลย ถอยเมื่อไหร่ท่าจะมีวะไม่มีท่า ผมไม่มีท่าครับผมขอท่าหน่อย มันต้องให้หลอดส้ม หลอดส้มไปเนี่ย หลอดส้มเต็มอ่ะ เพิงไปไกลแค่ไหนวะ ไปเพิงฆ่า โดนไหม โดนว่ะ จะใช้ท่าสามประสาน ท่าสามโอ้โห ยิ่งวิ่งยิ่งไกลแม่งเอ้ย อาจารย์คาคาชิรอผมด้วย พลาดแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ไง เอ้ยหลบเกือบไปจับ เฮ้ยจ้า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  แม่งเอ้ยหล่นเนี่ยมันจะหล่นแบบพอมันใช้ท่าแล้วแบบจะกันดีหรือว่าจะหลบดี ท่าเราพลาดแล้วเราสะสมท่าไม่ได้แล้ว หรือไม่ก็ต้องแพ้นะท่าถึงจะมา
頼んだぞ。
ซาสึเกะมาช่วยพี่หน่อย
下がってろ。
ไป ท่านี้แหละลาก่อน เรียบร้อยปิดฉาก ให้พี่ซาสึเกะปิดฉากมันยิงไกลไงลาก่อน ดูสายตาของซาสึเกะ โอ้ถ้าถามประสานได้ ปิดฉากไม่ได้เขาเรียกอะไรปิดฉากได้น้อยเนี่ย มันใช้ยากอยู่นะ
お前の実力は
พลังของแกห่างฉัน
内波の際に遠く及ばない。
จากอัจฉริยภาพ <laughs> ของตระกูลอุจิวะ มันต้องใช้ท่าปิดฉาก ไอ้ท่าสามประสานนะไอ้ท่าประสานของคนนะ ใช้ปิดฉากแล้วจะได้คัดเห็นคัดซีน แต่พอเราจะใช้แม่งก็วิ่งไปไกลเลย ให้เราใช้พลาด แล้วกว่าท่าจะมาก็มาตอนที่เราไอ้นี่ ตอนที่เรา เขาเรียกว่าฝ่ายตรงข้ามเลือดก็จะหมดหรือว่าเราพังตาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ